สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ วันนี้ลุงก็จะมาเตรียมรถส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว Open Cab นะคะ หรือว่าแคปยกสูงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ แต่งหล่อๆจุใจกันให้ไปเลยนะคะ กลับถึงบ้านเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะคะ มีสีน้ำเงินนะคะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์ แล้วก็สีเทานะคะ เดี๋ยวรุ้งจะพาไปชมรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ อ่า อันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือฟิล์มเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกฟิล์มได้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็น อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวรุ้งเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ จากกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ สี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะโลโก้ตรงนี้นะคะ จะเป็นสี two-tone เป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัว Next Gen จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะสำหรับตัวรังผึ้งตรงนี้ค่ะ ตกแต่งเป็นสีดำนั่นเองนะคะ อ่า ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าหล่อดุดันมากๆเลยนะคะ ส่วนเส้นตรงกลางตรงนี้นะคะ เส้นคู่นะคะที่เราเรียกกันหลายๆคนเลยนะคะ ก็จะเป็นสีเทานั่นเองนะคะ คล้ายๆกับตัวสปอร์ตนะคะ ถ้าเทียบเทียบกันนะคะ ตัวนี้ผสมผสานระหว่าง เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล Plus แล้วก็สปอร์ตนะคะ รวมๆกันไปนะคะ จะได้เป็น เอ็กซ์ แอล เอส ออกมาแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากนะคะ อ่ะ ด้านหน้าเลยค่ะไฟนะคะ อันนี้เป็นไฟ C-clamp จากโรงงานค่ะ ซึ่งนะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เขาให้มาเต็มมากๆ คือให้ไฟ Daytime มาด้วยนะคะ สังเกตดูเลยค่ะนี่นะคะ เส้นสีขาวตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟ Daytime Running Light ที่ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะคะ ไฟจะเป็นแบบทรง Multi Reflector นะคะ อ่า หล่อและดุดันมากนะคะ อันนี้ด้านหน้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านด้านล่างนิดนึงนะคะ ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกที่ให้มาแล้วเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามองชัดๆจะคล้ายกับตัว เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ เพราะจะมีเส้นโครเมียม อ่า เห็นไหมคะ ล้อมรอบเหมือนกันเลยนะคะ การตกแต่งค่ะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ช่องอินเตอร์คูลเลอร์ด้านล่างค่ะ อ่ะ ก็จะออกแบบมาคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องเช่นกันนะคะ ตัวนี้ค่ะใส่กรอบป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ฟอร์ดพระประแดงค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะที่เป็นสีดำๆด้านล่างนะคะ พลาสติกด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ กันโคลนดีดหินดีดนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ห่วงลากจูงค่ะ ตัวนี้ก็มีหนึ่งห่วงนะคะ ก็อยู่ฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะคะ ส่วนมิติตัวรถนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสาม เมตรนะคะ ความยาวนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ สูงจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ แล้วก็ตรงฝากระโปรงนะคะ เป็นทรง power dome ตัวนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เส้นสายที่มีความคมชัดมากขึ้นนะคะ หล่อเลยนะคะ อ่า แล้วก็ตรงกระจกค่ะ เป็นแบบลามิเนตนะคะ สองชั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูแม็กและยางกันค่ะ ซุ้มล้อด้านข้างก่อนเลยนะคะ ขนาด สาม นิ้วค่ะ ที่มาจากโรงงานเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ อ่าปีกนกก็จะเป็นอิสระแบบ สอง ชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นอ่ายังเป็น twin tube นะคะ ตัวนี้ อ่าแล้วก็ยางค่ะจะเป็น Bridgestone มาจากโรงงานเลยนะคะ แม็กแม็กก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลุงหาดูซีรีส์ยางให้ สักครู่หนึ่งนี่นะคะสองห้าห้าทับเจ็ดศูนย์นะคะ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ให้มาขอบ สิบเจ็ด เลยนะคะ เท่าๆกับตัว XLT เลยนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ หน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ แล้วก็แก้มข้างตรงนี้ค่ะ ตกแต่งเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ตัวนี้ใช้ได้งานใช้งานได้จริง ๆนะคะ ระบายความร้อนนะคะ จากตัวห้องเครื่องเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราดูรวมๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ใส่กันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ฟิล์มติดแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน บันไดนะคะที่มาจากโรงงานค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบอัปเกรดมานะคะ ด้วยความว่าเป็นตัว Next Gen สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้เนาะ บันไดค่ะเขาจะมีดีไซน์ออกมาที่แบบว่าเก๋มากเลยลุงว่านะคะ ใช้งานได้จริง ๆนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ เหยียบถนัดเท้าแล้วก็ เวลาเขาเรียกอะไรนะทำความสะอาดนะคะ น้ำฉีดก็ออกแล้วนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ อ่าเบ้ามือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ กระจกค่ะ ลืมบอกไป ตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่า ตกแต่งมาเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ขอบกระบะด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับนะคะอ่าเวลาเราใส่ roll bar หรือว่า sport bar เราสามารถเปิดช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตัวนี้เปิดได้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น roll bar แขนสั้นแขนยาวนะคะ เปิดใช้ได้เลยนะคะ ฝาถังน้ำมันค่ะ อ่า ปลดล็อกรถแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ เติมดีเซลนะคะ บี เจ็ด เติมได้ค่ะ บี ยี่สิบ เติมได้นะคะ ด้านหลังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลุงซูมไปให้ตรงตัวแหนบนะคะ แหนบจะเรียงกันสี่เส้นนะคะ เห็นยางอะไหล่ไหมคะ ยางอะไหล่ก็มีนะคะ โช้คอัพเป็นแบบไขว้นะคะ ตัวนี้ก็ สมรรถนะการทรงตัวดีขึ้นนะคะ มีเฉพาะใน Ford รุ่นเดียวนะคะ ส่วนแชสซีนะคะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะลองลูกค้าลองดูนะคะแชสซีขนาดกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะคะ ซึ่งตัว Next Gen อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เขาอัปเกรดมาแล้วนะคะทำให้การขับขี่นะคะ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็การบรรทุกหนักด้านหลังนะคะ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะคะ ใครที่จะเอาไปต่อคอกต่อหลังคาหรือว่าเอาไปใช้งานจริงๆนะคะ สามารถเสริมแหนบได้ด้วยนะคะ บันไดท้ายค่ะที่หลายคนถามหานะคะ มีให้เรียบร้อยนะคะในรุ่น XLS นะคะ ไฟท้ายค่ะอ่า ไฟท้ายของเรานะคะ จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีขนาดใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า เห็นแต่ไกลเลยนะคะ รู้เลยว่าเป็น Ford นะคะ เพราะว่ามีเฉพาะที่ Ford เท่านั้นนะคะ ที่ให้มาขนาดนี้นะคะ ใส่ครอบไฟเข้ามาจะหล่อมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าใครอยากได้เป็นไฟ แอล อี ดี สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะคะ ติดต่อเข้ามาที่ลุงได้เลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายมีมาให้จากโรงงานค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อ่า แล้วก็จะมีกันรอยกันลื่นตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถเหยียบขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะ อยากให้เหยียบตรงบันไดข้างนะคะ โอเคสำหรับฝาท้ายนะคะ จะมีปั๊มเรนเจอร์ลงไปนิดหน่อยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ใครอยากได้เป็นแบบ อ่า หล่อๆนะคะ ใส่อะคริลิกเพิ่มเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ ตรงโลโก้ตรงนี้ค่ะ โลโก้ตรงนี้สามารถ อ่า เขาเรียกอะไรนะ มีกล้องตรงนี้กะระยะจอดได้นะคะ ทำงานควบคู่กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านใน เดี๋ยวลุงจะพาไปชมนะคะอ่า ตัวนี้ก็หล่อมากใช้งานได้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้มาเรียบร้อยเหมือนกันเลยนะคะ สติกเกอร์ฝาท้ายค่ะ XLS ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวลุงพาดูกระบะ liner อ่า ตัวนี้นะคะที่เราเห็นเข้ามานะคะ ใส่นะคะเป็นฝาอ่าเขาเรียกว่าโช้คอัพนะคะ โช้คอัพแบบ จี ที Pro นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยนะคะในเรื่องการผ่อนแรงนั่นเองนะคะ เวลาเราเปิดฝาแล้วก็ปล่อยได้เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ติดตั้งได้เลยจากศูนย์บริการนะคะ มีรับประกันให้เหมือนกันนะคะ liner นะคะ เบิกศูนย์นะคะ ของแท้นะคะ ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีปั๊มฟอร์ดลงไปด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ เราสามารถบรรทุกของได้เยอะมาก เพราะว่าท้ายกระบะของเราถ้าเทียบกับท้องตลาดทั่วไปนะคะ ของเรานะคะจะกว้างนะคะ เนื่องจากว่าตัวฐานล้อมันขยายออกไปอีกนะคะ สังเกตดูซุ้มล้อนะคะ มีนิดเดียวนะคะ พื้นที่ด้านในจะเยอะมากๆนะคะ กว้างใหญ่ยาวและลึกมากๆนะคะ ใส่ฝาท้ายผ่อนแรงแล้วก็ จี ที Pro เข้าไปนะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ ไปเดี๋ยวลุงพาไปดูด้านในกัน อันนี้ก็หล่อหล่อมากๆนะคะ สีน้ำเงินซึ่งเป็นสีที่ขายดีนะคะ แบบเออนะคะ ขายดีจริงๆ ขายดีแทบทุกสีเลยนะคะ ดำขาวหล่อหล่อทุกสีเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านใน ตอนนี้ยังเป็นเดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงาน อ่ะเบาะแคปเราให้ไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละจุดนะคะปึ๊บ เปิดไฟให้ อ่า ไฟส่องสว่างห้องโดยสารค่ะ เริ่มจากหน้าจอก่อนนะคะ จอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเห็นไหมคะ อันนี้นะคะเป็นแบบทัชสกรีนเหมือนกันนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass มาใช้งานได้เหมือนกันเลยนะคะ โหลดนะคะ มือโหลดแอปผ่านมือถือนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง Android นะคะ ทั้ง iPhone นะคะ ใช้ได้หมดนะคะ iOS หรือว่า Android นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อมาใช้งานเวลาด้วยเกียร์อันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สามารถสตาร์ทเครื่องได้ด้วยนะคะ วอร์มเครื่องนะคะ เช็คพิกัดรถนะคะ หรือว่าเช็คเข้าศูนย์บริการ เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คได้หมดเลยค่ะ นี่นะคะแอร์นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบไฟให้สองช่องนะคะ หัวเกียร์เป็นแบบหก speed นะคะ อัตโนมัติช่องวางแก้วสองช่องนะคะ แล้วก็คันโยกนะคะ อ่า พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นควบคุมหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจอแบบขนาดแปดนิ้วนะคะ ภาพสีภาษาไทยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายโอบกระชับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสี two-tone ค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ อ่า กุญแจเป็นแบบไขแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นแบบรีโมทหนึ่งดอกนะคะ แผงไฟหน้าก็ยังเป็นอัตโนมัติให้นะคะ แผงไฟอ่าประตูก็ยังเป็นไฟฟ้าให้นะคะ แต่ยังไม่ใช่ปรับพับไฟฟ้านะ ด้านหลังค่ะ ก็จะมีเบาะแคปให้นะคะ กว้างนิดนึงนะคะ แอร์แบ็กมีให้สองลูกค่ะ อ่า อันนี้ก็คือ เห็นไหมคะ รวมๆเลยนะคะ เดี๋ยวลุงจะเปิด อันนี้ให้ อ่า อันนี้คือหน้าตาของ อ่าเขาเรียกนะ จอด้านในนะคะ เวลาเราเปิดใช้งานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ช่องแอร์ก็ใหญ่มากเลยนะคะ แอร์ของเราเย็นไวแล้วก็เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ เย็นจนหนาวเลยนะคะ เพราะว่าตัว อ่า เครื่องยนต์ของเรานะคะ วางนะคะ ไว้ถูกตำแหน่งมากเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์กับตัว อ่า แอร์นะคะ โซนเย็นนะคะ จะวางไว้ห่างกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อ่า ตัวเขาเรียกอะไรนะ ของเราจะเป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ก็รักษาอุณหภูมิตัวห้องเครื่องได้ดีมากๆเลยนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ถูกอกถูกใจเนาะ เหงื่อแตกกันไปเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวลุงให้ดู ตอนนี้นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้ที่ลุงเขียนไว้นะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ พบกับเซลล์สายลุงได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า นะคะ ไม่ว่าจะโปรโมชั่นดีนะคะ ส่งมอบถึงบ้านนะคะ โปรพร้อมชุดแต่งนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ มีให้หมดนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ย้ำว่าออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ หรือว่าเกษตรกรนะคะ หรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าใครที่มีเขาเรียกอะไรนะ มีภาระผ่อนนะคะ หรือว่ากลัวผ่อนไม่ไหวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีธนาคารที่รองรับนะคะ ไม่เช็คภาระนะคะ อย่างเช่นแบบของกรุงศรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครที่ผ่อนอะไรหลายๆอย่างนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ โดยที่ไม่เช็คภาระเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดติดแบ็คลิสต์บูโรนะคะ เอาลองมาคุยกันดูนะคะว่าเราสามารถดันแบบแบบไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าลุงจะช่วยทุกเคสนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งมอบให้ถึงบ้านนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ด้านล่างเดี๋ยวลุงทยอยตอบให้นะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ